สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหรือบ่ายโมงครึ่งนะครับทางช่องสามแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้แน่นอนนะครับว่าเป็นเรื่องราวของน้องๆทีมหมูป่าสิบสามชีวิตพร้อมกับโค้ชนะครับวันนี้ได้กลับบ้านแล้วนะฮะออกมาแล้วสี่คนด้วยกันนะครับประเด็นที่จะถามหรือพูดคุยกันในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของการที่ว่าทำไมนะฮะถึงเลือกน้องๆสี่คนนี้ออกมาก่อน นะครับแล้วอีกเก้าคน จะออกเมื่อไหร่นะครับวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับทางนายแพทย์สุระเจตวาทีนะครับแพทย์วิทยาศาสตร์การบินนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
ครับ
เหมือนกับเป็นหนึ่งใน พิธีกรในรายการของเรา
ครับ
นะฮะเจอกันโอ้โหตลอดเลย
ครับ
ก็เรียกว่าคนไทยทั้งประเทศตอนนี้ก็ยินดีกันนะฮะว่าน้องๆได้ออกมาแล้วสี่ชีวิตแล้ว
ใช่ครับ ครับ
นะฮะก็ยังเหลืออีกเก้า
ครับ
เรามาคุยถึงเรื่องราวของสี่ชีวิตแรกที่ออกมาก่อนเมื่อวานนี้
ครับ
นะฮะคนแรกออกมาเนี่ยบ่ายสามโมงกว่าๆ
ใช่ครับ
ตอนแรกประเมินกันว่าจะออกสามทุ่ม
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ออกมาเนี่ยเร็วกว่ากำหนด
ครับ ครับ
นะครับต้องถามคุณหมออย่างนี้นะฮะ จากตอนแรกเนี่ยทั้งท่านท่านผู้ว่าเองนะฮะหรือว่าหลายๆฝ่ายหน่วยซิลนะครับได้มีการประเมินว่า อาจจะมีความจำเป็นต้องให้น้องอยู่ในนั้นอีกสักระยะหนึ่ง
ครับ
คืออาจจะสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือบอกไม่ได้หรือใครแข็งแรงเดี๋ยวออกมาก่อนอันนี้ท่านผู้ว่าบอกเลยใครแข็งแรงออกมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
อยู่ดีๆ ฟ้าผ่า
เป็นวันดีเดย์
เป็นวันดีเดย์เลยประกาศปุ๊บไม่กี่ชั่วโมงออกเลยสี่ชีวิตอะไรเกิดขึ้นฮะ
ครับ จริงๆผมท่านผู้ว่าส่งสัญญาณมามามาสองสามวันแล้วนะครับเรื่องของค่าออกซิเจนในในตัวถ้ำเอง
อืม ครับ
เพราะว่าท่านมีรายงานว่าวัดได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาเวลาอยู่ในสภาพที่เหมาะสมเนี่ยออกซิเจนจะอยู่ต้องอยู่ประมาณ สิบเก้าจุดห้า ถึง ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ปกติ ฉะนั้นถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยถือว่าเริ่มมีปัญหา นะครับโดยปกติเวลาทั่วไปเนี่ยสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลทางสรีรวิทยาของของของน้องเนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
อาจารย์ฮะ
ครับ
หรือคุณหมอแล้วกันอะคุณหมอเอางี้แล้วกันผมผมถามแบบแบบเป็นชาวบ้านนะฮะ
ครับ ครับ
หมายความว่าในถ้ำเนี่ย ออกซิเจนมันเริ่มหมดเหรอ
ใช่ครับเป็นไปได้เพราะว่า
อันนี้คือแบบง่ายๆเลยชาวบ้านเลยถูกไหมฮะ
คือผมเชื่อว่าการไหลเวียนเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโพรงเนี่ยออกซิเจนน่าจะมีการไหลเวียนอยู่บ้างแต่แต่มันคงจะน้อยมากนะครับทำให้เวลาเราหายใจแต่ละครั้งเนี่ยเราใช้ออกซิเจนเข้าไป
อืม
แต่เราก็ยังขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วยนะครับ
ครับ
นั้นจริงๆเวลาที่เราเราเราอยู่ตรงนั้นเยอะๆเนี่ยแน่นอนว่าออกซิเจนมันก็จะเริ่มเบาบางลงไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับ
คุณหมอกำลังจะบอกว่าออกซิเจนที่อยู่ในถ้ำถ้าเกิดประเมินแล้วมีอยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
โดยทั่วไปเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่ายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ในในทั่วไปนะครับครับ
อยู่ได้
สบายเลย
สบายเลยสิบเก้าจุดห้า
ครับ ยังโอเคอยู่รับได้
สิบเก้าจุดห้า เนี่ยยังโอเคอยู่
ครับ
แต่ในถ้ำที่น้องๆอยู่ สิบสาม ชีวิตประเมินมาแล้วมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เริ่มที่จะก่อ อะไรเกี่ยวกับภาวะร่างกาย
มันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าหัวใจจะเริ่มเต้นค่อนข้างเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เริ่มมีการผิดจังหวะมากขึ้นซึ่งอันตรายกับน้องเขาในระยะยาว
อืม
นะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดจะถามว่า สภาวะอันนี้คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะฮะเราอาจจะถามย้อนสักนิดหนึ่งไอ้สภาวะที่ทำให้ออกซิเจนมันลดลงเหลือ
ครับครับ ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากตอนแรกที่อาจจะมีพอเป็นไปได้ไหมครับว่าเราอาจจะมีทีมเข้าไปช่วยเหลือข้างในแล้วก็มีการที่ต้องใช้ออกซิเจนเพิ่มขึ้น
จริงๆผมเห็นความพยายามในการที่จะจะต่อต่อสายออกซิเจนจากภายนอกนะฮะเห็นเห็นถังถ้าถ้าดูจากรูปจะเห็นว่าถังเขียวๆที่เป็นที่เป็นถังออกซิเจนทางการแพทย์เนี่ยขนมาปริมาณเยอะเลยเป็นคันรถเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะมีความพยายามที่จะต่อต่อต่อเอาออกซิเจนตัวนั้นนะส่งผ่านเข้าไปยังภายในนะครับแต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่ถึงดีมันยังอีกระยะหนึ่งซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยทำให้ขณะที่ออกซิเจนมัน
ครับ
drop ลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเริ่มมีผลต่อตัวน้องซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่ท่านผู้ว่าพูดถึงก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เนื่องจากในทางการผจญเพลิงเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ้าถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่สมมติเราเข้าไปผจญเพลิง
อืม
เราต้องควรจะต้องออกมาภายในห้านาทีเพราะนั้นมีความมีอันตรายมากแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าระหว่าง
ครับ
สิบ สิบสองถึงสิบห้าเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นความเสี่ยงที่เราจะต้อง ไม่ให้มันเกิดเพราะถ้าเกิดถึงต่ำถึงสิบสองเนี่ยภายในห้านาทีไม่รู้จะออกมายังไงกันกันพร้อมๆกันหมดได้ในเวลาเดียวกันนะครับจึงจึงอาจจะมีการตัดสินใจ
อืม ครับ
พิเศษขึ้นมาว่า จริงๆผมเองผมก็ก็ไม่เห็นด้วยการดำน้ำออกมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับรวมทั้งนักดำน้ำทั่วโลกก็คงเห็นคล้ายๆกันกับผม
ครับ อืม
นะครับเพราะมันมีความเสี่ยงต่อการเกิดการบาดเจ็บจากการดำน้ำอยู่แล้วแต่ทีนี้ เมื่อชั่งน้ำหนักแล้ว
ครับ
ว่าความเสี่ยงเกิดขึ้นในถ้ำ แล้วออกซิเจนมันร่วงลงขนาดนั้นเนี่ยถ้าไม่ออกมาอาจจะไม่ไหว
ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละฮะ
ตามก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ที่ที่เราจะเป็นตัวเลขตัวที่เราจะต้องระวังแล้วนั่นถ้าทางทางการผจญเพลิงหมายความว่า
สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่า
อันตราย และถ้าถึงแปดเมื่อไหร่ ภายในแปดนาทีทุกคนไปหมดฮะ ไม่เหลือเลย
หลับ
เสียชีวิตด้วยนะครับ
โอ้โหนะฮะทีนี้ หลังจากนั้นได้มีการประเมินนะครับว่าจะต้องจำเป็นและ
ครับ ครับ
ที่ต้องเอาน้องๆออกมา
ครับ
ถูกไหมครับสี่ชีวิตแรกสี่คนแรก
ครับ
ทีมหมูป่าที่ออกมานะครับถูกประเมินโดยทางดรแฮร์ริส
ครับ
ถูกไหมฮะซึ่งเป็นชาวออสเตรเลีย
ครับ
นะครับดรแฮร์ริสนี่ เบื้องต้นก่อนเลยเป็นใครอะ
เอ่อจริงๆท่านเป็นไอดอลผมขั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าผมผมก็ชอบลักษณะงานที่ท่านทำอยู่ก็คือท่านเป็นหมอดมยา
ครับ ครับ
ท่านท่านมีเชี่ยวความเชี่ยวชาญในเรื่องของการวางยาสลบ นะครับหมายถึงว่าเป็นเป็นงานประจำท่านอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านทำก็คือท่านเป็นนักดำน้ำด้วย
นักดำน้ำด้วย
ใช่ครับ
เรียกว่าฝีมือระดับโลกนะฮะ
ท่าน ท่านดำน้ำมาสามสิบกว่าปี
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านท่านอยู่ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเรื่องของการการกู้ภัยทางน้ำเนี่ยอยู่หลายเหตุการณ์ด้วยกัน
อืม
เรียกว่าเป็นเป็นเป็นครูของระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ถึงขนาดว่านักดำน้ำชาวอังกฤษที่ที่เข้าไปดำดำแล้วเนี่ย ถึงขนาดต้อง request ขอร้องขอให้ท่านบินมา
ให้ทางดรแฮร์ริสเนี่ยมานะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าท่านเท่ากับเป็น key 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 man คนหนึ่ง
ครับ
ที่ที่จะเข้ามาช่วยงานแบบนี้ซึ่ง เราไม่เคยเกิดเกิดเหตุการณ์การ การกู้ภัยในถ้ำอย่างนี้มาก่อนเลยแต่แต่ท่านเนี่ยชำนาญเรื่องของการกู้ภัยในถ้ำด้วย
ฮะ ครับ
นะครับซึ่งซึ่งเป็นอันนี้เป็น ถือว่าท่านเป็นจุดสำคัญอันหนึ่งที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในการที่จะพิจารณาพาเด็กออกมาอย่างปลอดภัยได้อย่างไรครับ
ครับผมแต่ที่แน่ๆดรแฮร์ริสท่านนี้คุณผู้ชมครับเป็นคนที่เคาะเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะบอกเลยว่าสี่คนนี้จิ้มเลยสี่คนนี้ต้องออกก่อน
เป็นการชี้เลยครับว่าใครออกมา
ทำไมท่านถึงต้องชี้สี่คนนี้ก่อนน่าจะเกิดจากอะไรในฐานะที่เป็นหมอเหมือนกัน
ใน ในความเห็นผมนะครับในความเห็นผมก็คือว่าในในทางทางปกติแล้วเวลาทั่วๆไปสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยหมายถึงทุกอย่างปลอดภัยมีความปลอดภัยเนี่ยผมมักจะเลือกเลือกการลำเลียงของคนไข้หนักก่อนออกมาในความเห็นผมนะ
นะฮะ เลือกคนไข้หนักก่อนในความเห็นของคุณหมอเอง
อันนั้นคือสถานการณ์ที่เป็นปกติ
เป็นไปได้ว่าน้องสี่คนนี้อาจจะ
ครับ ผมคิดกลับกันในแง่นี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับไม่มีตำราไหนเขียนนะครับ
อันนี้ความเห็นส่วนตัวของคุณหมอนะอ่ะบอกก่อนนะ
ครับเพราะว่าเพราะว่า ในสถานการณ์ขนาดนั้นเนี่ยเป็นความสุ่มเสี่ยงที่เราไม่รู้ว่าจะพาน้องออกมาอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ถ้าเราเราเราได้หยิบน้องคนที่ไม่แข็งแรงออกมาก่อนเนี่ยโอกาสที่จะมีความผิดพลาดมันเป็นไปได้แต่ขณะนั้นเนี่ยผมผมกลับมองกลับกันในแง่นั้นว่าพื้นที่นั้นมีความเสี่ยงเป็นฮอตโซน อาจจะต้องมีความจำเป็นที่ต้องเลือกคนที่แข็งแรงก่อน
ฮะ
ตรงข้ามกับความคิดผมในในในที่ผมนำนำเรียนไปแล้วหมายความว่า
อืม
พอน้องที่แข็งแรงเนี่ยถูกฝึกนะครับการหายใจ ถูกอย่างที่แต่เห็นไหมว่าสื่อต่างชาติพูดเหมือนกันหมดเลยว่าที่กลัวที่สุดก็คือแพนิค
อืมแล้วก็น็อกน้ำ
ครับมันจะตามมาเป็นเป็นขบวนเลยครับ
ฮะ
แต่เดี๋ยวจะแนะนำเรียนต่อว่ามันเกิด ความเสี่ยงยังไงนะครับ คือคือถ้าน้องมีมี panic เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
น้องไม่เคยฝึกดำน้ำมาก่อนเลยผมกว่าจะฝึกดำน้ำใช้เวลาหลายวันมากกว่าผมจะเป็นกว่าผมจะไม่ panic กว่าผมจะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้อง panic แล้วดำออกมา
อืม
น้องอ่ายกตัวอย่างเช่นตกใจอยู่ๆหายใจลำบากตกใจ โดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยจะกั้นหายใจ
อ่า
แล้วก็พยายามจะจะพยายามจะขึ้นมาสู่ผิวน้ำอันนี้เป็นอันตรายกับน้องมากเพราะว่า
ตะเกียกตะกาย อืม เพราะว่าไอ้ไอ้ตัวความดันเลือดหรือออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
คือคือเขาหายใจด้วยถ้าเขาอยู่ในน้ำเนี่ยคือหายใจด้วยแรงกดแรงหนึ่ง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจู่ๆเขากั้นหายใจเนี่ยนะครับ เขาเขาเขาพรวดขึ้นมาที่ผิวน้ำเนี่ยก๊าซมันขยายตัว
อืม
ปอดแตกได้
โอ้โห
มีก๊าซที่เกินมาไปอุดในสมองได้อันเนี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ถึงถึงชีวิตเลย
ฮะฮะ
เขาจึงจึงจึงมีเหตุผลว่าทำไมถึงยังไม่เอาออกมาด้วยเหตุผลที่มันมีความเสี่ยงตรงนั้นแต่ตอนนี้พอชั่งน้ำหนักแล้ว ออกซิเจนมันต่ำเป็นไปได้ทำให้ออกมาดีกว่าไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวจะจะแย่กันหมดประมาณนั้น
จะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมา
จึง จึงเลือกคนที่แข็งแรงก่อน
อ่าฮะ
แล้วพร้อมจะเรียนรู้ แล้วก็มี skill ในการฝึกดำน้ำระดับหนึ่งออกมาได้
ครับอ้าวโอเคนะครับเอางี้ผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับว่าน้องๆเนี่ยนะฮะจากการประเมินแล้วของคุณหมอเอง
ครับ ครับ
ออกมายังไงมีแคปซูลที่ว่าใส่ลงไปตามข่าวที่เขาออกมาหรือเป็นข่าวลือหรือเปล่า
ครับ
นะครับรวมถึงนะฮะเขาลือกันว่าอันนี้ใช้ขอแยกเขาลือนะ
ครับ
มีน้องๆบางคนอาจจะมีอาการของปอดติดเชื้อ หรือปอดบวมนะฮะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับคุณหมอครับ
ครับ
การลำเลียงน้องๆออกมาสี่ชีวิตแรก
ครับ
นะฮะวิธีการลำเลียงออกมาเนี่ยมันมีข่าวออกมาแบบเยอะแยะมากมาย
ครับ
บางท่านก็บอกว่าใส่แคปซูล
ครับ
นะฮะแล้วก็อัดอากาศเข้าไป
ครับ
ให้ทางนักประดาน้ำเนี่ยลากออกมา
ครับ
สองต่อหนึ่งถูกไหมครับอีกบางมุมก็บอกว่าไม่ใช่นะฮะเอาเนี่ยเป็นอ่านี่อันนี้อันนี้เป็นรูปที่คุณหมอวาดมาถูกไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
ตอนแรกคือหน้าเขาจะทำอย่างนี้กัน
แต่อันนี้เป็นของมิสเตอร์อีลอนนะครับ ซี อี โอ ของ SpaceX นะครับก็คงยังตัวนี้คงยังไม่มาถึงไทยหมายว่าตัวตัวที่ประกอบเนี่ยนะครับ
ฮะ อืมอืม
น่าจะยังไม่ได้ใช้ในครั้งนี้นะครับ
ครับแต่เขาสั่งทำจริงๆ
ใช่ครับท่านตั้งใจมากจริงๆครับครับ
อ่า ครับผมนี่นะฮะก็เป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือจะเป็นเอาคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในแคปซูลเนี่ยแหละ
ครับ
นะฮะแล้วก็อัดอากาศเป็นออกซิเจนเข้าไปอยู่ข้างใน
จะจะมีการวางถังถังออกซิเจนเนี่ยเป็นทั้งหมดสี่ถังด้วยกันนะครับ
อืม
แต่หัวท้ายเนี่ยอย่างละสองถังนะครับเราสังเกตดีๆจะมีจุดที่จับอยู่ประมาณแปดจุดเพื่อให้นักประดาน้ำเนี่ยสามารถที่จะจะช่วยในการเปลี่ยนทิศทางอะไรต่างๆเพราะบางทีมันผ่านช่องแคบผ่านอะไรหลายอย่างนะครับแล้วก็น้องก็นอนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นคือคือเป็นการที่ไม่ต้องใช้ทักษะการดำน้ำของน้องเลย
ครับ ครับ แต่อันนี้ไม่ได้ใช้สำหรับครั้งนี้นะคุณผู้ชมฮะที่เอามาให้ดูเนี่ยแค่แค่อยากให้เห็นตัวอย่างนั่นเองว่าหลายๆคนคิดว่าน้องออกมาแบบนี้หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่
ยังยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้นะฮะ ครับ วันนี้ยังไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วก็จะมีข่าวลือออกมานะฮะที่จะมีเป็นเหมือนแบบเป็นถุงสีส้มๆแล้วก็มีนักประดาน้ำพากันออกมา
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะจากจากในถ้ำอันนั้นก็ไม่ใช่ของปัจจุบันนะนั่นเป็นภาพนี่อ่าเป็นภาพตั้งแต่ปีสองพันสิบใช่ไหม
อันนี้เป็น Rescue Pod ตัวหนึ่งนะครับลักษณะก็คือคล้ายๆผ้าใบแล้วก็ตัวคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นได้ก็ในข้อแม้ถึงนอนนิ่งๆจริงๆนะครับแล้วก็ถังเนี่ย
อ่าฮะ
ถังอากาศขวดอากาศเนี่ยต้องมีการวางแผนดีๆในการที่ใช้เพราะไม่งั้นกลายเป็นว่าจะเข้าไป
อืม
นอนแล้วโดยที่อากาศมันหมดไปได้เหมือนกันมันต้องคำนวณดีๆ
ฮะ ครับเพราะว่าตอนแรกมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่หลุดออกมาคุณหมอคงได้เห็นนะฮะเป็นคลิปที่เหมือนแบบนักประดาน้ำกำลังดึงถุงออกมานะบอกนี่เป็นน้องอยู่ข้างในไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ อันนั้นเหมือน ครับ อันนั้น น้ำน้ำใสมากเลยซึ่งซึ่งมันไม่ผิดผิดผิดจากครั้งนี้ครั้งนี้มันเหมือน
อ่านั้นอันนั้นก็จะมีภาพอยู่นะฮะเดี๋ยวต้องคงไปหาดูเองอันนั้น
ครับ ครับ
<laughs> ในนี้ไม่มีต้องบอกงี้ก่อนเอ่อแต่ทีนี้เนี่ยที่น้องออกมาได้เลยเนี่ย
ครับ
น่าจะออกมายังไงฮะ
ผมคิดว่าเป็นวิธีทั่วๆไปที่มีการวางแผนไว้ว่าแน่นอนจะต้องมี escort สองท่านที่เป็นนักประดาน้ำระดับโลกอยู่แล้วนะฮะ
อือฮึ
คือวางอาจจะวางหน้าหลัง ให้น้องให้น้องอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
โดยที่ผมยังมีความคิดที่ยังเป็น full face mask อยู่
เนี่ยนะฮะ
คือคืออันนี้ก็เป็นการคาดเดานะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ขนาดนั้นแต่ว่าความเป็นไปได้ว่าเป็น full face mask ที่ ใส่เต็มหน้าเต็มหน้ากากน้อง
ครับอ่า
น้องไม่ต้องฝึกการหายใจทางปาก ซึ่งการดำน้ำปกติจะต้องคาบ regulator แล้วก็หายใจฝึกหายใจดู
อันนี้คือใส่เต็มหน้าอย่างนี้เลย
อันนี้ใส่เลยแล้วหายใจปกติ
แล้วหายใจปกติ
แต่ข้อแม้คือน้องต้องไม่ตื่นกลัว
อืม
นะครับเมื่อมีอะไรต้องสื่อสารกับกับพี่ๆนักประดาน้ำได้ว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วหรืออะไรก็ตาม
ครับ
ให้เขาแก้ปัญหาให้นะครับ
ฮะ
แล้วก็น้องไม่ต้องแบกถังเองนะครับน้องน้องอาจจะเป็นคนหน้าหรือคนหลังก็ได้ที่ช่วยแบกถังให้นะครับท่ออากาศอาจจะยาวสักหน่อยเพราะเพราะปกติเนี่ยระยะท่อเนี่ยจะระยะประมาณประมาณหนึ่งช่วงแขนซึ่งมันผมว่ามัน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 สั้นไปหน่อย
อืม ครับ
ไม่รู้ว่าจะต้องมีการขยายออกไปสักเล็กน้อยหรือเปล่าเพื่อที่จะไม่ให้บางทีมันมีการกระตุกกระชากทั้งหลายเพราะบางทีเราต้องผ่านช่องแคบนะครับ
อ่ะ
ครับผม
โอเคนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีที่คุณหมอหรือหลายคนคิดว่าน่าจะออกมาทางนี้มากกว่า
เป็นไปได้ครับครับ
ถูกไหมครับทีนี้หลังจากนั้นน้องออกมาแล้วสี่คนเดี๋ยวเราค่อยไปว่าอีกเก้าคนนะฮะ
ครับ
สี่คนที่ออกมาตอนนี้เนี่ยนะครับ ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถูกไหมฮะ ได้ยินข่าว นะฮะเป็นข่าวลือหรือข่าวอะไรก็ไม่รู้นะครับบอกว่าน้องๆบางคนที่ออกมาสี่คนนี้ บางคนมีติดเชื้อในกระแสเลือดบางคนบอกเป็นปอดบวม
เรื่องปอดอักเสบเนี่ย
อันนี้ได้ยินไหมคุณหมอได้ยิน
ผมได้ข่าวแต่ไม่กรองแต่ว่าได้ได้ได้ทราบว่าเป็นเป็นไปได้เพราะว่าจริงๆสภาพสภาวะแวดล้อมในถ้ำเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมาะสมกับการอยู่ชีวิตอยู่อาศัยปกติอยู่แล้วเพราะว่าอากาศค่อนข้างชื้นมากนะครับแล้วก็มีสปอร์ของพวกอย่างอย่าง
เออ
histoplasmosis
พวกเชื้อรา
ทั้งหลายเนี่ยพวกเชื้อราทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อือฮึ
อยู่ในอยู่ในถ้ำแล้วก็การหายใจลดกันเนี่ยเป็นไปได้มากเพราะว่าอยู่ในพื้นที่แคบๆอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เป็นไปได้ที่จะมีการติดเชื้อในปอด
โรคอุบัติใหม่
ครับ อุบัติใหม่เนี่ยจริงๆถามว่าในเมืองไทยเนี่ยถือว่าเกิดขึ้นน้อยมาก
อืม
แต่ถามว่าต้องคิดถึงเสมอนะครับเพราะยังไงก็ตามมันก็ต้องมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ
โรคอุบัติใหม่หมายถึงโรคที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาใหม่โดยที่เราไม่ไม่ทราบสาเหตุอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะอ่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับซึ่งนั้นเองเนี่ย
ฮะ
ก็มีการเฝ้าระวังอยู่แล้วโดยเฉพาะวันแรกมีการอยู่ในพื้นที่ที่มีการปลอดเชื้อนะครับแล้วก็มีคุณหมอ ที่เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อเนี่ยดูแลอย่างอย่างอย่างดีนะครับ
ครับ
เป็นการสกรีนก่อนว่าไม่มีแน่ๆนะถ้าไม่มีก็โอเคก็ค่อยๆเปลี่ยนพื้นที่กันไปนะครับ
อืมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมีแผนผังนะครับของการลำเลียงน้องๆนะครับเมื่อออกมาถึงหน้าถ้ำแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ครับ
นะครับแล้วก็ได้มีการส่งตัวมาที่สนามบินเชียงรายหลังจากนั้นก็ได้มีการต่อนะฮะไปที่โรงพยาบาล
ครับ
ถูกไหมครับเขาบอกว่าเวลาที่ใช้ตรงนี้ เร็วมากๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับถือว่าเร็วมาก
เป็นปฏิบัติการที่เร็วมากเนี่ยนะฮะก็จะเห็นนะครับจากปากถ้ำนะฮะพอออกมาปุ๊บเนี่ยจะเจอโรงพยาบาลสนามก่อน
ครับ
นะครับพอจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะฮะมาที่สนามบินนะครับเนี่ยนะฮะที่บ้านจ้องเห็นไหมครับ ตรงนั้นใช้เวลาเขาบอกว่าแป๊บเดียวเอง
ใช่ครับ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ครับ
นะครับจากเนี่ยสนามบินบ้านจ้องเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช้เวลาเนี่ยนะครับ
สองนาที
เขาบอกว่าไม่ไม่นะประมาณสิบนาที สิบนาทีนะฮะเนี่ยประมาณหกสิบกิโลเมตรเนี่ยใช้ประมาณสิบนาทีนะฮะจากบ้านจ้องมาที่สนามบิน
ออกไปถึงระยะบินใช่ไหมครับระยะบินประมาณสิบ
ระยะบินประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีประมาณนี้นะฮะ
สิบถึงสิบห้าใช่ครับใช่ครับ ครับ
พอมาลงเสร็จตรงนั้นนะฮะตรงสนามบินจากเชียงรายนะฮะตรงไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ตรงนี้เขาบอกแป๊บเดียวประมาณสองนาทีตอนแรกที่ซ้อมเขาบอกสิบนาที
อันนี้ประมาณสองนาทีใช่ครับ ใช่ครับตอนนั้นเสียเวลาเพราะว่ายังไม่คุ้นชินกันแล้วการการจราจรยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่พอเอาเข้าจริงเขาบอกสองนาที
เร็วมาก
น้องๆทุกคนจะถูกลำเลียงแบบนี้หมด
อย่างที่นำเรียนมันมีสองวิธีก็คือทางทางอากาศกับทางบกนะครับถ้าเป็นทางอากาศก็น่าจะโมเดลประมาณนี้นะครับถ้าทางบกก็อาจจะนานหน่อย
ฮะ อืม ครับ
นะครับเห็นว่าประมาณสี่สิบนาทีโดยทางรถยนต์นะครับครับ
แต่ใช้วิธีนี้แล้วแหละฮะผมว่า
ใช่ครับ
นะเพราะน่าน่าน่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็ ตอนนี้น้องๆก็เรียกว่าปลอดภัยทีนี้ในมุมของโรคที่เราต้องเป็นห่วงคือพวกโรค ไข้ที่มากับยุง
ครับ
นะฮะมาลาเรียไข้เลือดออกหรือนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งโรคซาเอง
ครับคือจริงๆถ้าเป็นโรคจากยุงเนี่ยในถ้ำผมคิดถึงน้อยหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่ในถ้ำต้องมีสัตว์เลือดที่ที่ยุงจะกัดได้นะครับเป็นอาหารของยุงก่อนซึ่งโดยทั่วไปในถ้ำเนี่ยมันจะมีโรคกลุ่มอื่นที่ผมคิดถึงอย่างเช่นเรื่องของ พิษสุนัขบ้าฉี่หนู
อืม
นะครับสปอร์จากเชื้อราแบบนั้นมากกว่าครับ
ครับ ครับผมเอาละครับก็อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับทางคุณอัญวุฒิโพอัมภัยหรือคุณยอดนะฮะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับนครสี่ห้านะครับก็เรียกว่าอยู่ในพื้นที่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยผ่านวิดีโอคอลกับเขาครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในวิดีโอคอลนะฮะกับทางคุณอัญวุฒิโพอำไพหรือคุณยอดนครสี่สิบห้านะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มและท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับ
ครับผมพี่ยอดอยู่ในพื้นที่อยู่นะครับ
ตอนนี้ผมในช่วงเช้าของวันนี้นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ที่มีคำสั่งนะครับแต่พวกผมมารู้กันแต่กลางคืนแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้าของวานนี้นะครับได้มีคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้ เจ้าหน้าที่ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยรวมไปถึงผู้สื่อข่าวทั้งในและต่างประเทศเนี่ยออกจากบริเวณหน้าถ้ำภายใน เก้านาฬิกานะครับแต่ว่าตรงช่วงเวลากลางคืนเนี่ยพวกผมรู้รู้หมายแล้วก็จึงได้นำกำลังและอุปกรณ์ออกมา
อืม คือถอนกำลังออกมาเลย
สามสิบห้าอยู่ด้านนอกแหละอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าต้องบอกว่าบรรยากาศบริเวณหน้าถ้ำหลวงนะครับมีความ
ครับ
โกลาหลเล็กน้อยในตอนเช้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่ออกประกาศปั๊บก็ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงให้ผู้สื่อข่าวทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยให้เก็บอุปกรณ์และออกจากปากถ้ำนะครับ
แล้วก็ล้อมรั้วเขียวเลยถูกไหมฮะ
มาอยู่ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ออกมาอยู่ที่บริเวณ ที่ทำการอบตโป่งผานะครับซึ่งอยู่ บนถนนหลักที่จะเข้าทางเข้าวนอุทยานซึ่งห่างมาสักประมาณ สามถึงสี่ กิโลได้นะครับ
ครับผม
ก็หลังจากนั้นการปฏิบัติก็เรารู้แล้วว่าต้องเป็น ก่อนที่ผู้ว่าจะแถลงนะครับเรารู้หมายอยู่แล้วว่าจะเป็นภารกิจของการนำน้องออกมา
โอเคพี่ยอดครับ
ผู้ว่า
พี่ยอดครับรบกวนนิดนึงผมถามอย่างนี้นะฮะพี่ยอดพอจะทราบไหมครับว่าการนำน้องๆออกมาสี่ท่านแรกเลยเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ
นำออกมาโดยวิธีใดฮะ
ครับ ต้องบอกว่าเป็นในตอนที่ผู้ว่าแถลงนะครับ สิบนาฬิกาที่บอกว่าการปฏิบัติจะเริ่มขึ้นเนี่ยพวกเรารู้แล้วว่าการทำงานเนี่ยเริ่มก่อนที่ผู้ว่าจะแถลงแล้วนะครับก็เป็นทีมดำน้ำของ ต่างชาตินะครับที่เขาบอกว่าเป็นมือหนึ่งของโลกเนี่ยจำนวนสิบสามท่าน
อืม ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือเปล่านะครับ
ครับ
ผู้นักดำน้ำของต่างชาติเนี่ยสิบสามท่านรวมกับนักดำน้ำของหน่วยซิลที่เป็นมือหนึ่งเหมือนกันนะครับอีกห้าท่านนะครับ
ครับ ฮะ
เข้าปฏิบัติการนำน้องก็คือมีการประเมินแล้วว่าอาการ ที่คนที่จะออกมาได้นี่คือสี่ท่านแรกที่มีมีเหมือนก็มีกำลังใจและมีพลังเหลือมากที่สุดนะครับ
คือแข็งคือแข็งแรงหน่อย
คือแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับเพราะว่าการปฏิบัติครั้งแรกเนี่ยเหมือนกับต้องไปลองไปลองผ่านดูก่อนด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีพลังและก็มีกำลังใจดีผมเชื่อว่าเป็นจากแรงของคนไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจเข้าไป
ครับครับ อ่าโอเค
ทำให้เจ้าหน้าที่และน้องๆเนี่ยมีพลังสามารถออกมาถึงปากถ้ำได้นะครับ
ครับผมเอ่อคุณยอดครับรบกวนอย่างนี้ผมผมอยากถามนิดนึงและอีกเก้าคนที่จะออกนี่มีหมายกำหนดหรือยังฮะ
จริงๆแล้วนะครับเมื่อวานนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีเราได้รับรายงานจากวิทยุนะครับว่าเป็นข่าวดีคือ ทีมหมูป่าคนแรก สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีเนี่ยทีมหมูป่าคนแรกเจ้าหน้าที่หน่วยซิลและนักดำน้ำ ของต่างชาติเนี่ยสามารถนำน้องคนแรกออกมาถึงปากถ้ำและรีบส่งให้โรงพยาบาลสนามของแพทย์ทหารเนี่ยดำเนินการปฐมพยาบาลและส่งต่อนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทยอยออกมาเรื่อยๆจนครบสี่
ครับ
สี่คนนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีกำหนดเหมือนกับหกคนแต่ว่าอีกสองคนน่าจะ ยังไม่ไหวหรืออะไรนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับ
อ๋อ
สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมา
ฮะ
ควบคุมบัญชาการหรือว่ามาตรวจเยี่ยมที่ถ้ำแห่งนี้เราก็เชื่อว่าณขณะนี้นะครับน่าจะมีการ ดำเนินการนำน้องออกมาอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่งแล้วนะครับผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนในค่ำวันนี้จะได้รับข่าวดีเพิ่มเติมขึ้นครับ
ครับ ครับผมวันนี้จะออกอีกเก้าทั้งเก้าคนเลยไหมฮะหรือว่ายังฮะ
จริงๆแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยประเมินแล้วนะครับว่าการปฏิบัติเนี่ยอยากให้เสร็จภายใน สองถึงสาม วันนี้นะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
เมื่อวันก่อนต้องบอกว่าที่มีการพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนตกในวันเสาร์นะครับเสาร์อาทิตย์คืนวันเสาร์นะครับวันเสาร์เราลุ้นทั้งวันเลยวันเสาร์เนี่ยเรายังเจาะโพรงยังอะไรกันอยู่เลยนะครับต้องบอกว่าวันเสาร์เนี่ยเราลุ้นทั้งวันเลยแล้วก็ไม่ตกนะครับตอนช่วงเวลาค่ำปั๊บตกลงมาอย่างหนักเลยแล้วก็ตกทั้งคืนจนมาถึงในช่วงเช้าวันอาทิตย์ก็ยังตกอยู่ครับ
ตกไหม ครับผมเอ่อตอนนี้รรหัสของที่จะมีการนำน้องออกมาคือสี่สี่ห้าใช่ไหมฮะหรือจะเป็นสี่ห้าสี่ครับ
เพราะว่า มีหลายสูตรมากครับ ก็น่าจะเป็นสูตรคงจะปรับตามตามหน้างานนะครับคงจะปรับตามสถานการณ์หน้างานก็มีสูตรอยู่หลายประมาณสาม สามถึงสี่สูตรนะครับแต่ว่าก็น่าจะประเมินเจ้าหน้าที่น่าจะประเมินจาก พละกำลังของน้องหรือว่าเป็นช่วงๆผมพี่หนุ่มได้เห็นคลิปที่วันที่ผมเข้าไปในภายในผมพยายามจะถ่ายวิดีโอให้เห็นสภาพภายในถ้ำนะครับว่าผมอยากให้คนไทยทุกคนเห็นความยากลำบากของพี่ๆหน่วยซิลหรือนักดำน้ำหรือเจ้าหน้าที่ทหารทุกคนที่เขาไปปฏิบัติแต่ว่าวันที่พี่ท็อปและพี่ไทยพากำลังของร่วมกตัญญูเข้าไปสนับสนุนในการช่วยระบายน้ำทางเดินน้ำกับช่วยขยายช่องทาง
ครับครับ อืม
ลอดเข้าเนี่ยผมเดินไปได้เดินกันไปลุยน้ำดำน้ำขึ้น
ครับ
แหลมสูงขึ้นขึ้นที่แห้งลงน้ำไปเป็นระยะทางประมาณกิโลกว่าเนี่ยผมใช้เราไปได้สุดแค่โถงสองเท่านั้นนะครับผมพยายามจะเก็บภาพบรรยากาศภายในถ้ำเนี่ยของการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยมาให้ทุกคนได้เห็นเพื่อจะได้รู้ว่าสภาพมันสาหัสมากแล้วขนาดเราไปได้แค่โถงสองนะครับพี่หนุ่ม
ครับ อ่าฮะโอเคคุณยอดครับคำถามสุดท้าย ยืนยันใช่ไหมครับว่าวันนี้ยังไงต้องมีน้องออกมาอีก
อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะต้องมีข่าวดีให้คนไทยนะครับเราอยากให้
แต่จะเป็นกี่คนนั้นยังยังยืนยันไม่ได้ถูกไหมฮะ
แต่เป็นกี่คนนั้นยืนยืนยันไม่ได้ครับผม
โอเค
ก็เรารอฟังท่านผู้ว่าแถลงคนเดียวที่นี่นะครับเพราะว่าผู้ว่าบอกว่าเป็นคำสั่งจากผู้ว่าคนเดียวนะครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับพี่ยอดครับ
ขอบพระคุณครับขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยกันนะครับผมขอบพระคุณครับ
ครับ ครับผมคุณยอดนะฮะอัญวุฒิโพอำไพนะครับนครสี่สิบห้าเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
สวัสดี
ครับ
เมื่อกี้นี้คุณยอดบอกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ต้องออกมาหก
ครับ
แล้วออกมาสิแกบอกอีกสองคนคือยังไงฮะ
เอออันนี้ผมไม่ไม่ทราบหน้างานเป็นยังไงนะ
ไม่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 ได้ยินข่าวอะไรอย่างนี้มาใช่ไหม
ครับ มีมีได้ยินข่าวแต่ว่าแต่ว่าผมเนื่องจาก ทีมงานหน้างานไม่ได้ยืนยันว่าตกลงมันเป็นตัวเลขไหนแน่นะครับแต่ว่าท่านต้องเชื่อที่ท่านผู้ว่าแถลงก็คือสี่ครับ
ครับ ฮะแต่ที่แน่ๆนะครับเมื่อกี้ทางคุณยอดบอกเอาไว้นะว่านักดำน้ำนะครับเรียกว่าเป็นมือหนึ่งของโลกเลยนะฮะสิบสามคนเป็นชาวต่างชาติอยู่ที่นี่
ครับ
นะฮะแล้วก็ยังมีทางด็อกเตอร์แฮร์ริสนะครับซึ่งเป็นคุณหมอ
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นนักดำน้ำแล้วก็เป็นคนชี้เลยว่าน้องคนนี้ต้องออกคนนี้คนนี้คนนี้ออกก่อนจะเป็นคนเคาะแล้วก็ประเมินอาการของน้อง
ครับ ครับ
นะฮะแต่ละคนเลย
ครับ
นะครับเพื่อที่จะนำน้องออกมารวมถึงนะฮะเจ้าหน้าที่ของไทยเองนะฮะเป็นหน่วยซิลนะครับหรือว่าเป็นนักประดาน้ำเนี่ยของไทยซึ่งก็เก่งสุดยอดเหมือนกันอีกห้าคน
ครับ ครับ
คอยประกบออกมาสองต่อหนึ่ง
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือสองคนเนี่ยประกบออกมา
ใช่ครับ ครับหน้าหลังครับ
เรื่อยๆ ฮะหน้าหลังฮะมีอะไรที่ต้องเป็นห่วงไหมครับ
คือผมมองว่า เป็นปฏิบัติการที่ถือถือ impossible มากในในความเห็นผมในตอนแรกเนี่ยนะครับดูแล้วเป็นไปได้ยากทีเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ต้องระวังอย่างที่ผมนำเรียนว่าเรื่อง panic ของน้องเนี่ยอันตรายมากๆนะครับ
อืม
แต่แสดงว่าการการวางแผนที่ดีเนี่ยอาจจะมีการซักซ้อมระดับหนึ่งด้วยที่ ในในถ้ำในหน้างานเนี่ยโดยผมเชื่อว่าหน่วยซิลเข้าไปไปเคลียร์เรื่องของการฝึกการหายใจฝึกการใช้ทัศนสัญญาณมือทั้งหลายเนี่ยจนกระทั่งน้องเนี่ยมีความมั่นใจ
ต้องเข้าใจแล้วก็รู้ละ
แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่ผมผมคิดคิดว่าเป็นเพราะว่าด้วยวัยของเขาเนี่ยอายุประมาณนี้เป็นกลางเป็นวัยวัยรุ่น
อืม
เด็กผู้ชายด้วยเนี่ยมันเป็นวัยที่ท้าทายมากเลยว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอสิ่งที่มันเป็น adventure หรือเปล่า
ครับ
นะ
ฮะสุดท้ายสุดท้ายจริงๆผมขอแค่หนึ่งนาทีเวลาหมดจริงๆนะฮะ
ครับ ครับครับ
เรื่องราวของเอ่อสิ่งเร้ากับความรู้สึกของน้องเพราะตอนนี้มันจะมีบางคนนะฮะที่ไม่รู้ติดตามข่าวหรือไม่รู้ยังไงนะฮะ
ครับ ครับ
ชอบไปกล่าวหาประนามต่อว่าว่าเด็กพวกนี้นู่นนี่นั่นแบบเนี้ยมีผลกับสภาวะจิตใจของน้องไหม
อ๋อมีแน่นอนครับตอนที่น้องออกมาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือการการตั้งคำถามเป็นเราจะต้องระวังในการตั้งคำถามให้มากเพราะว่าจริงๆแล้วผมนำเรียนว่านี่มันเป็นอะไรที่สมมุติเราไปนั่งทานข้าวอยู่ในห้างสรรพสินค้าจู่ๆตึกถล่มมาเราก็เราไม่ได้คิดว่าถูกไหมฮะนี่เราก็เหมือนกับ
อืม มันเป็นอุบัติเหตุ
ใช่ครับใช่ครับ
เราไม่สามารถรู้ได้
ใช่ครับ
บางคนก็ไปมองว่าโอ้โหติดตามคนนี้ทำให้เขาเดือดร้อนกันทั้งประเทศทั้งโลกเด็ดเพราะทั้งทั้งโลกจับตามองทั้งอันนี้อเมริกามองแล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะฮะอังกฤษเนี่ยอันแรกๆเลยญี่ปุ่นนี่ทางทีมฟุตบอลเซ็นลายเซ็นส่งมาให้คือหลายคนไปมองว่าโอ้โหทำไมต้องขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วมันห้ามไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะว่าก็ได้มีบทความหลายๆบทความที่หลายๆท่านได้มีการถ่ายทอดออกมานะครับสิ่งหนึ่งนะฮะซึ่งเขาบอกว่าคนทั่วโลกนะครับเห็นใจน้องๆกลุ่มนี้เพราะว่าหนึ่งเป็นคนที่มีหัวใจนักสู้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะสองนะครับยกมือไหว้ทีม
ใช่
ดำน้ำต่างชาติพอเจอปุ๊บ ไหว้ ทุกคนแบบพอขนลุกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เลยเป็นแรงใจของคนทั่วโลกที่อยากจะช่วยเหลือน้องๆนะครับก็เรียกว่าคนไทยเองก็ควรจะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับเพราะขนาดคนทั่วโลกเองเขายังมองแบบนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะอ้าววันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ